สวัสดีครับประเทศเพื่อนบ้าน ผมนายภานุพงษ์ตั้นจาด ผมเป็นคนไทยครับ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย100%พ่อผมเป็นคนสุราษฎร์ธานี แม่ผมเป็นคนปัตตานี ใต้เลือด100%แต่ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์พูดภาษาไทย อาศัยอยู่ที่ประเทศไทย เป็นอดีตนักมวยไทยอาชีพ เป็นอดีตนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทย เป็นครูมวยไทยที่ผ่านการอบรมครูมวยไทย ของสำนักงานคณะกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนทางเพื่อนบ้าน ไม่เคยศึกษาเรียนรู้โบกตอ ไม่เคยศึกษาเรียนรู้กุนขแมร์แต่ในรูปนี้ก็คือผมกับน้องชายถ่ายไว้ที่หมู่บ้านช้าง ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทย กราบสวัสดี โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยนะ ทุกคนนะ แล้วทีนี้ก็ดราม่าเต็มโซเชียลเลยนะทุกคน ร้อนแรงมากๆเลยทีเดียวอ่ะ แล้วทุกคนล่ะ คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย